เราคงอยู่ที่ความเคลื่อนไหวในต่างประเทศนะคะล่าสุดค่ะทางด้านของทาจิกิสถานนะคะบอกว่าสามารถที่จะจับคนที่มีความเชื่อมโยงเกี่ยวกับเรื่องของการกราดยิงที่เกิดขึ้นในรัสเซียได้ทั้งหมด9คนนะคะโดยมีรายงานด้วยว่าทั้ง9คนนี้ค่ะมีความเชื่อมโยงกับทางด้านกลุ่ม IS นะคะนอกเหนือไปจากนั้นก็ยังมีรายงานด้วยนะคะว่าเหตุกราดยิงที่เกิดขึ้นเมื่อวันศุกร์ที่แล้วที่รัสเซียค่ะก็มีผู้เสียชีวิตเพิ่มเติมนอกเหนือไปจากนั้นจำนวนผู้บาดเจ็บในตอนนี้ก็เป็นหลักหลายร้อยคนด้วยค่ะในขณะเดียวกันนะคะถ้าไปดูทางฝั่งของยูเครนนะคะก็บอกว่าถ้ายังไม่ได้รับความช่วยเหลือเพิ่มเติมจากทางสหรัฐเนี่ยก็อาจจะทำให้ในที่สุดแล้วยูเครนนั้นก็อาจจะต้องถอยทัพนะคะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยงบประมาณที่จะช่วยเหลือยูเครนก็ค้างอยู่ในสภาสหรัฐด้วยค่ะ ประธานาธิบดี Vladimir Putin ของยูเครนเตือนนะคะว่ากองกำลังยูเครนนั้นอาจจะต้องถอยทัพหลายก้าวหากยังไม่ได้รับความช่วยเหลือทางทหารที่สหรัฐนั้นได้สัญญาไว้
Third point.
เนื่องจากความขัดแย้งทาง การเมืองภายในรัฐสภาสหรัฐค่ะ
Unfortunately, when TikTok
ทั้งนี้นะคะการไม่ได้รับความช่วยเหลือทางทหารจากสหรัฐหมายความว่า ยูเครน
But the bill is written so broadly
จะไม่มีการป้องกันภัยทางอากาศ
that
ไม่มีขีปนาวุธแพทริออตไม่มีเครื่องรบกวนสัญญาณในการทำสงครามอิเล็กทรอนิกส์และไม่มีกระสุนปืนขนาดใหญ่ขนาด 155 มิลลิเมตรนะคะทำให้ทหารยูเครนนั้นต้องประหยัดกระสุน การประหยัดกระสุนหมายถึงต้องทำให้แนวรบแนวหน้าสั้นลงซึ่งก็อาจจะทำให้ยูเครนอาจจะต้องถอยทัพออกมาค่ะ นอกจากนี้ผู้นำยูเครนเตือนด้วยนะคะว่าหากแนวหน้ายูเครนถูกรัสเซียเจาะทะลุผ่านได้แล้วทหารรัสเซียจะบุกเข้าไปตามเมืองใหญ่ๆของยูเครนได้ทำให้ตอนนี้ต้องพยายามค่ะหาทางทำให้ยูเครนไม่ต้องถอยทัพโดยหาอาวุธมาชดเชยอาวุธที่ขาด ยูเครนเองจึงผลิตอาวุธและระบบป้องกันภัยทางอากาศเองแต่ก็ยังไม่เพียงพอต่อความต้องการค่ะ โดยผู้นำยูเครนนะคะก็บอกว่าได้หารือทางโทรศัพท์กับไมค์จอห์นสันประธานสภาผู้แทนราษฎรสหรัฐพรรครีพับลิกันเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาค่ะโดยเขาได้แจ้งต่อไมค์จอห์นสันนะคะว่าการอนุมัติงบช่วยเหลือทางทหารก้อนใหม่ต่อยูเครนนั้นสำคัญมากทั้งนี้จอห์นสันเองก็ได้ดึงร่างงบช่วยเหลือยูเครนก้อนใหม่หลายหมื่นล้านดอลลาร์ที่ล่าช้ามาตั้งแต่ปลายปีที่แล้วนะคะโดยอ้างว่าต้องให้ความสำคัญกับปัญหาในประเทศก่อนแม้ว่าประธานาธิบดี Joe Biden ที่เป็นพรรคเดโมแครตนั้นจะกดดันสภาผู้แทนราษฎรสหรัฐที่ริพับลิกันครองเสียงข้างมากอย่างหนักให้รีบอนุมัติงบให้ยูเครนแต่ก็ไม่เป็นผลค่ะ ส่วนทางด้านนายกรัฐมนตรีของโปแลนด์นะคะก็เตือนว่ายุโรปนั้นได้เข้าสู่ยุคก่อนสงครามแล้วค่ะบรรยากาศในขณะนี้คล้ายกับช่วงปลายทศวรรษที่ 2530 ที่ชีวิตอยู่ในช่วงเวลาที่วิกฤตที่สุดนับตั้งแต่การสิ้นสุดของสงครามโลกครั้งที่2เป็นต้นมาสงครามกำลังเป็นภัยคุกคามที่แท้จริงของยุโรปในขณะนี้แต่ยุโรปกลับไม่มีความพร้อมใดๆแล้วก็ยังต้องใช้เวลาอีกนานกว่าจะพร้อมต่อการรุกรานโดยตรงจากรัสเซียพร้อมเตือนด้วยนะคะว่าหากยูเครนพ่ายแพ้
Ze stroną ukraińską. O godzinie 4:43
จะไม่มีใครในยุโรปรู้สึกปลอดภัยได้
doszło do naruszenia przestrzeni powietrznej Rzeczpospolitej.
เขากล่าวย้ำ นะคะว่าไม่ได้พูดเกินจริงหรือพูดเพื่อให้ใครกลัวโดยเฉพาะคนรุ่นใหม่แต่สงครามไม่ใช่แนวคิดที่มีแต่ในอดีตอีกต่อไปแล้วและเริ่มมานานแล้วตั้งแต่เมื่อ2 ปีก่อนพวกเราต้องทำใจให้คุ้นเคยกับการมาถึงของยุคใหม่คือยุคก่อนสงครามค่ะ การกล่าวของผู้นำโปแลนด์ในครั้งนี้นะคะมีขึ้นหลังจากที่มีขีปนาวุธลูกหนึ่งของรัสเซียได้เข้าไปในน่านฟ้าของโปแลนด์เมื่อสัปดาห์ก่อนในขณะที่รัสเซียกับยูเครนปะทะกันหนักในช่วงนี้ค่ะทำให้โปแลนด์ก็ต้องส่งเครื่องบินขับไล่ไอพ่น F-16 ขึ้นบิน ซึ่งนายกรัฐมนตรีโปแลนด์เตือนด้วยนะคะว่ารัสเซียได้เริ่มปฏิบัติการทางทหารอย่างเต็มรูปแบบในยูเครนแล้วทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างรัสเซียกับตะวันตกนั้นกำลังตกต่ำที่สุดนับตั้งแต่วันที่เลวร้ายที่สุดในช่วงสงครามเย็นเป็นต้นมาค่ะ พร้อมกับเรียกร้องให้ยุโรปส่งความช่วยเหลือทางทหารต่อยูเครนโดยเร็ว แล้วก็บอกนะคะว่าอีก2 ปีข้างหน้าการสู้รบในยูเครนจะตัดสินทุกอย่างซึ่งผู้นำโปแลนด์ก็พูดกระตุ้นให้ผู้นำยุโรปนั้นต้องลงมือทำให้มากขึ้นเพื่อเพิ่มการป้องกันตัวเองและกระตุ้นให้ทุกประเทศยุโรปใช้งบ2% ของ GDP ลงไปในกองทัพค่ะ ทั้งนี้ด้วยที่ตั้งทางภูมิศาสตร์ของโปแลนด์ที่อยู่ระหว่างกลางของเยอรมนีกับรัสเซียทำให้โปแลนด์เองก็ตระหนักดีมานานแล้วถึงความสำคัญของการป้องกันตัวเองอย่างเข้มแข็งนะคะและในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาโปแลนด์ก็ทุ่มเงิน4%ของผลผลิตทางเศรษฐกิจไปกับกองทัพด้วยเป้าหมายสร้างกองทัพที่ใหญ่ที่สุดและกองทัพรถถังที่ใหญ่ที่สุดในภูมิภาคยุโรปด้วยค่ะ ส่วนความคืบหน้าเหตุกราดยิงในรัสเซียเมื่อวันศุกร์ที่แล้วนะคะ 22 มีนาคม ทางด้านรัฐมนตรีสาธารณสุขของรัสเซียได้รายงานยอดผู้เสียชีวิตล่าสุดเพิ่มขึ้นมาอีก1คนเป็น 144 คนค่ะ หลังจากผู้บาดเจ็บที่รักษาตัวในโรงพยาบาลเสียชีวิตเพิ่มเป็นชาวเบลารุส โดยสำนักข่าวทัสของรัฐบาลรัสเซียได้รายงานอ้างศูนย์การแพทย์ฉุกเฉินกรุงมอสโก รายงานนะคะว่าจำนวนผู้บาดเจ็บจากเหตุร้ายนี้เพิ่มขึ้นเป็น 382 คนค่ะ รวมถึงเด็ก 9 คนด้วย โดยเมื่อวันศุกร์ที่แล้วกลุ่มมือปืนได้ก่อเหตุกราดยิงในสถานที่จัดคอนเสิร์ตโคคัสซิตี้ฮอลล์ซึ่งอยู่ชานกรุงมอสโกนะคะทำให้มีผู้ชมคอนเสิร์ตเสียชีวิตและบาดเจ็บจำนวนมาก นี่นับเป็นเหตุโจมตีรัสเซียที่มีผู้เสียชีวิตมากที่สุดในรอบ 20 ปีค่ะ นอกเหนือไปจากนั้นในระหว่างที่ทางการรัสเซียเนี่ยก็พยายามที่จะหาผู้กระทำความผิดแล้วก็หาที่มาที่ไปว่าเกิดขึ้นได้อย่างไรนะคะวันนี้ค่ะทาจิกิสถานเปิดเผยว่าได้จับกุมผู้ต้องสงสัยที่เกี่ยวข้องกับเหตุกราดยิงในรัสเซีย 9 คนด้วยกันแล้วบอกว่าทั้งหมดมีความเชื่อมโยงกับกลุ่มรัฐอิสลามหรือว่า IS ที่อ้างความรับผิดชอบต่อเหตุกราดยิงที่เกิดขึ้นขณะที่ก่อนหน้านี้นะคะรัสเซียเองก็ได้จับกุมผู้ต้องสงสัย 11 คนรวมกลุ่มมือปืน 4 คนที่เป็นคนลงมือกราดยิงค่ะโดยทั้งหมดเป็นชาวทาจิกิสถาน 8 คนแล้วก็ถูกตั้งข้อหาก่อการร้ายด้วยสำหรับทาจิกิสถานเคยเป็นส่วนหนึ่งของอดีตสหภาพโซเวียตเป็นประเทศในเอเชียกลางนะคะปัจจุบันเป็นสมาชิกกลุ่มความมั่นคงที่มีรัสเซียเป็นผู้นำและเป็นที่ตั้งฐานทัพรัสเซียหลายแห่งค่ะขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามรายการ TNN News ข่าวค่ำนะคะอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 นะคะคุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกรายการที่น่าสนใจไม่ว่าจะเป็นข่าวสารหรือว่าคลิปวิดีโออีกหลากหลายด้วยค่ะ